พูดคำนามที่เป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่และเรียงกันให้เป็นประโยคเริ่ม
ตำรวจ
ไก่แจ้
พัดลม
ดงขโมด
เฮ้อตำรวจไก่แจ้พัดลมดงขโมดเฮ้ยดงขโมดมาทำไม
พี่ออกแล้ว
อ่ะ
ตำรวจถือพัดลม บุกดงขโมดที่เต็มไปด้วยไก่แจ้
เย็ดโดปิ้ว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 
โอ ย แม่งเป็นพล็อตหนังไปเลยเฮีย ธี่หยดสี่
รอปรพ
ช้าง
แผงไข่
เนปาล
โอ้ยากจัด
ของหรือเฉพาะสถานที่วะ
ของหลุดหลุดมาอันเดียวเลยอะ
คิดออกแล้ว
เฮ้ย
รปภเอาแผงไข่ประกอบเป็นเครื่องบิน บินไปหาช้างที่ประเทศเนปาล
เฮ้ยเก่งแท้เนาะ
เออเออเก่งนะก็คือดู Tom and Jerry เยอะไป
ประโยคที่สามเสือ
ยูนิมึง กูตัดดิ
เอาเหรอเอ้ยแล้วกูไปคิดสั้นทำไมวะมาโนด
ยูนิคอร์น
ตู้ปลา
เมืองประมง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ย
มาโนดขี่ยูนิคอร์นไปเมืองประมงเพื่อซื้อตู้ปลา
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ย
ของผมก็มี
ยาก
ไปทำไม
หมดแล้ว
เอาเอาเลยไปตู้เลยโอเค
อ่า
ฝากคนแต่งเรื่องดีๆนำไปทำสักทีนะครับมาโนดขี่เรือประมง
ยูนิคอร์น
เอาขี่ยูนิคอร์นไปซื้อเรือประมงที่ตู้ปลาเฮ้ยซื้อตู้ปลา ช่างช่างไม่ไหมประโยคสุดท้ายสามสองหนึ่งดวงฤทัย
เออช่าง
ควาย
กล่องโฟม
วัดผาตากเสื้อ
ที่ไหนวะ
เอาเลยใช่เอาเอาเลย
ดวงฤทัย
ควาย
ควาย
กล่องโฟม
กล่องโฟม
วัดวัดผาตากเสื้อ
อ่า
มันมีจริงใช่ไหม
มีจริงมีจริง
อืม
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้
ฟังให้ดีทุกคน ดวงฤทัยซื้อควายใส่กล่องโฟมที่วัดผาตากเสื้อ
โอ้โห
ที่ว่ามีควายปะ
ตรงไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีมันอยู่ภูเขามันอยู่ภูเขา
หมีมันมีกูซื้อมาแล้วเนี่ยใส่กล่องโฟมมาเลย
มันอยู่ภูเขาควายไม่สามารถขึ้นไปได้
เนี่ย กูซื้อมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้ตลกพ็อปแต่มันก็มืดดิ
นี่ไง ชอบเรื่องไหนเม้นมา